สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิลาวรรณ วงษ์สุวรรณ รหัสนักศึกษา หกหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์แปดสอง หมู่เรียนที่ หกสิบเอ็ดทับหกสิบแปด สาขารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ หนึ่ง หน่วยฝึกที่ตั้งฝ่ายที่ได้เข้ารับการฝึกประสบการณ์นะคะ คือสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครปฐมค่ะ ที่ตั้ง สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง ถนนสวนตะไคร้ ตำบลสนามจันทร์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐมค่ะ ได้ฝึกในฝ่ายทะเบียนและประสานการแพทย์ค่ะ รูปแบบหรือวิธีการสอนงานของพี่เลี้ยงนะคะ คือจะมอบหมายงานและอธิบายงานก่อนปฏิบัติงานจริง และให้ข้อมูลของงานนั้นๆที่เราจะต้องทำ และถ้าเราไม่เข้าใจให้นำสมุดมาจดโน้ตไว้ เพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติงานที่ถูกต้องค่ะ รูปแบบหรือวิธีการเรียนรู้ และการทบทวนเนื้อหาจากการสอนงานของพี่เลี้ยงนะคะ คือเมื่อได้รับงานที่ได้รับมอบหมายมาแล้วจากพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงก็จะอธิบายงาน และเราก็จดข้อมูลงานนั้นๆไว้ หลังจากการปฏิบัติงานเสร็จแล้ว ก่อนที่จะเลิกงานพี่เลี้ยงจะมีเรียกไปสอบถามงานที่ได้รับมอบหมายในวันนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อนำไปปรับใช้ในการทำงานในครั้งต่อไปค่ะ ปัญหาและอุปสรรคระหว่างการฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะ คืออาจจะยังไม่เข้าใจในการปฏิบัติงานหรือขั้นตอนในการปฏิบัติงานมากพอค่ะ วิธีแก้ปัญหานะคะ คือถ้ายังไม่เข้าใจมากพอให้ทำการสอบถามพี่เลี้ยงหรือพี่ที่สามารถปฏิบัติงานนี้ได้ เพื่อลดความผิดพลาดในการทำงาน และนำคำแนะนำมาปรับใช้ในการทำงานค่ะ ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาองค์กรในมิติด้านการจัดการสำนักงานนะคะ ในส่วนของการจัดการสำนักงานอาจจะยังไม่เป็นระบบมากพอ ทำให้มีการล่าช้าในการทำงานอยู่บ้าง อยากให้จัดการระบบการทำงานสำนักงานให้เป็นระบบมากกว่านี้ค่ะ